งวดว่างหันนั่น มันตัวเดียวมันก็
เพิ่นได้จักล้านก่อนปูนเลขวิ่งเก้างวดที่ผ่านมาเนี่ย
ได้60 ล้าน
60 ล้าน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ ตามแนวทางของพระธุดงค์ FC ครับผม ก่อนที่เขาไปชมคลิปของพระธุดงค์ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อ FC ครับผม แนวทางของพระธุดงค์ คนที่ฟันโค้งสุดท้ายบ่มือนี่คือคนที่มีโค้งสุดท้ายบ่นะครับเนาะ เดี๋ยว กะสิพาไปหาเพิ่นนะครับเด้อฟังให้เพิ่นเว้าสู่ฟังครับ FC ครับผม ไป ครับ นะครับผมเพิ่นก็อยู่กุฏิของเพิ่นพุ่นล่ะครับ โอ้กุฏิที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้พระเพิ่นพระพักชั่วคราวเนาะครับเนาะ ถึกน้ำถึกหยัง กะแห่งว่า ทรุดโทรมลงไปหลายครับ FC ครับผมขาดนะครับ FC ครับผมมันบ่แม่นไม้ของคนท่านเนาะเป็นไม้ไผ่ เฮ็ดขึ้นมาให้เพิ่นมานั่งสมาธิ จำศีลภาวนาซื่อๆครับ FC ผม โอ้ย นะ เป็นไม้ไผ่ทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา นี่แหละครับ เปรียบเสมือนร่างกาย ของมนุษย์เราครับพี่ครับผม มีการทรุดโทรมลงไป นะครับเนาะ มันก็เฮ็ดงามอยู่เด้ครับ แต่มันบ่คงทนนะครับเนาะพี่ครับผม เดี๋ยวพอไว้สิย่างไปเอิ้นเพิ่นจะข้าวกันเด้อครับเด้อ FC ครับ มาแล้วครับ FC ครับ
สาธุสาธ
คุรับผมนะนมัสการหลวงปู่พระธุดงค์ครับ FC ครับผม ยังไปไกลจักหน่อย
มันหนาวหลวงปู่เพิ่นว่า
โอ้ยหนาวเลยลองเบิ่ง
เสียงจะค่อยขั้นหนาว
เออ
ตอดเข้าไป
พอดีเพิ่นสิไปธุดงค์เอ้ย
เพิ่นสิไปเมื่อไหร่ล่ะปู่
ไป
ว่า
เมื่อไหร่ขนาด
มื้อใดบุ ละสิ้นเดือนนี้ละ
ครับ
อาจารย์พาไป
โอ้
แต่ว่าหลวงพ่อไปน้ำดอก
โอ้
เพิ่นสิไปสามองค์เพิ่น
หลวงปู่ โอ้เพิ่นจะไปสามองค์เพิ่น
ครับผม
หลวงปู่บ่ไปนำบ่รอบนี่
บ่
อืม
อากาศเอ็น
มันเย็นหลายบ่ปู่หรือไง
บ่ตั้งแต่ ได้ผ้าหัวมันนี่ บ่อยากไปไสเลยมันอาการบ่ดี
โอ้ครับผม
ครับ
เพราะว่าพอได้ไอ้นั่นมาเนี่ยก็อยากวิ่นอยากเวียนนะ
ครับ
ตั้งแต่
อากาศเย็นๆเนี่ยมันบ่เป็นตาอยู่บ่ปู่
เอ้า มันวิ่นบ่เศร้า
ครับ
บ่เศร้าวินเลย
อืม
ไปถามมัน ปรึกษากับเพิ่นหมอว่า วินหายเที่ยเดียวว่าซั่น
อืม
หายมือแล้วอันหายมืออัน
มือมาแล้วนะ
เศร้าอัน ทันใจกันเนาะ
ไอ้ยา
เออ เมียนบ่เถียงมัน
เออ มื้อนั้นเศร้าวินเลยว่าเถอะ
นั่นเศร้าวินแล้วว่า
มือเขาเอาไปกี้
เพราะว่าไอ้ซุ่ม ผ้าหัวนี่ตั้งแต่ฟื้นขึ้นมาเว้าได้นี่ก็ ถือว่า
ดีไรเติบ
ดีหลายเติบเขาว่า
อืม
เพราะว่ามัน คันฟื้นขึ้นมาคันบ่ตายไฟก็ ไอ้ เป็นพิการ
โอ้ครับผม
ไปหมดนะ
ครับ แสดงว่าหลวงปู่นี่แข็งแรง
200สิมีผู้เดียว
อืม
มีหลอดแต่ไฟเนี่ย
โอ
ครับ
อันซุ่มนั่นก็ตายไฟเหมือดเนาะแล้วก็
้ เออ
ซุ่มไปเข้าผ้าพร้อมกันนี่อยู่บนนี่ เน้นตรงนึงได้12 พรรษา มาก บอกเขาทากับพ่อแม่กับมาสีไข่ไป ให้พ่อแม่เลี้ยงหรือบัตร
อื
เออ
ม
บ่ โอ้ซุ่มนี่ มันแล้วแต่ดวงอีหลี
ครับ
ครับ
โอ้มีหดชุดบนชุดล่างเลยพี่น้องวันเลย
ไอ้
ชุดสามตัวแขนเป็นแขนเลยได้นี่
ตัวร่องก็มีเด้หัง
อืม
ย่าน นั่นพอไหวบ่เอาไหม
ครับคือว่า
ก็ซ้ำตัวเดียวกันนะตัวร่องก็ได้
ครับผม เขาวิ่งนี่ได้เป็นล้านล้านเลยบอกปูเล็กวิ่งนี่
เรียกวิ่งนี่ งวดว่าหันเขา กันได้หลายอยู่แล้ว
โอ้
ว่าได้ยังไงเก้าตัวเดียวเนาะ
เออ
อืม
บ่มีตัวร่องแม้ว่าหัน
ครับ
แต่ว่างวดนี้ มีตัวร่องแต่ว่า เก้าเป็นพระเอกคือเขา
โอ้
แต่ต้องร้องหาซื่อ
ลองหาคือแต่ว่าเก่าเป็นไปคือเก่า
ๆแมนวงเก่าคือเก่า
อืม
แต่ว่ามีตัวร่องนี่ก็
อืม
สำคัญอยู่เด้ตัวร่อง
เออ
ตั้งเทียกับเขาตัวร่องเลย
เออ
แต่ว่า มันเข้าตัวไหนเพิ่นก็บ่อัน รูปหรอกเพิ่น
ครับอืม
นั่น
โอ้
เลขวิ่งเลขวิ่งนี่ว่ามัน
เอ้า
<coughs> วิ่งเก้าบ่ปู
วิ่งเก้า ร่องหา
วิ่งเก้ารองห้า
นั่นตัวเก่า
เอ้ามัน
บนตัวหันเด้อ
ร่องหามันบ่ปู
อืม
ร่องหามันบ่ปู
มันตัว
4 6
มันจะมาเอาแล้วหรือ
4 5เอา ก็ละอันตัวปูนี่
ก็ลานแต่ว่าตัวนี้มันมีตัวร่องเด้
โอ
อันนี้ที่เด็ดข่อยได้นี่แล้วว่ะ
้เออ
พอมันมีตัวร่องตัวร่อง แต่ เปลี่ยน
4 6
แต่
4 5
เปลี่ยนแต่สามอย่างเดียว
ครับ
4 4บาทนี้98
สองตัวนี่ปูเน้นตัวไหน
สองตัว ไอ้
สามตัวนี้มีคือ
นี่เด้
เปลี่ยนจา
วงไว้อยินนี่
กสี่มาเป็นห้า
สี่สี่
แมน
จากสี่มาเป็นห้าสองตัว
อืม
อำบ่ไอ้สองตัวนี้จากสี่เป็นสาม
เอิน ว่า สามตัวนี่
อันสามตัวคือเรา
9 6 9 4เป็น6 9 5แต่ว่า9 1 1ยังย้ำตัวเก่า
ตัวเก่า
อืม
9 6 5
ปูจะไหนขึ้นมาสี่สี่ มันมาเป่าบ่ปู
มัน เอามาเฮ็ดสูตรมาตามสูตรไหม
ครับ
มันได้ตัวนี้
เมื่อไรตัวนั้นเด้
อืม
เมื่อไรซีซี
อืม
ตัวอื่นบ่อั่น เฮ็ด สามสี่รอบมัน เมื่อเขาอั่น ตองคือเขาไหม
อืม มัน สำคัญแต่ว่า เลขอัน เลขวิ่งนี่แล้ว วิ่งเงินล้านเนี่ย
อัน วิ่ง บ่ทันได้เปลี่ยนแปลง
ครับผมเลขวิ่งว่ามีเปลี่ยน
บ่
อืม
ก็ว่าวิ่งเก้าล่องหาคือเก่าเพราะ
ครับ
เลข
ว่ามันมีตัวร่องงวด
ครับ
ครับเลขวิ่งนี่นิ่งตลอดป่ะ
แม่น
ครับผม
ไอ้ งวดว่างหันนั่น มันตัวเดียวมันก็
อืม
กินเต็ม
โอ้ย ไอ้ ข้าเจ้าเมาน้ำก็
อืม
ตัวเดียวกินเต็มเลย
โอ้ยก็ เก้าตัวเดียวเนาะ
ล้าน
อืม
แฮะเป็นล้านเลยสิ
ข้าเจ้าก็ได้นะ
อืม
เขาได้เพิ่นได้จักล้านก่อนปูนเลขวิ่งเก้างวดที่ผ่านมาเนี่ย
ได้
โอ้
60 ล้าน
ฟาด
60 ล้านปัดโต้ FC เอ้ยฟังเอาเด้อครับเด้อ คนวิ่งตัวเดียวได้60
คั
ล้าน
นบ่มั่นใจก็ บอก FC เขาไปเบิ้งอัน นั่นก็ได้
มึงคลิปย้อนหลังนะปูเนาะ
คลิปย้อนหลังก็ได้
ครับผม เลขวิ่งเงินล้านครับ FC ครับผม
พี่น้อง FC รู้ทัน
เอาแก่น
แยกบนแยกล่างอย่างดีได้หมดเลยพี่น้อง FC ชุด3ตัวก็มีชุด2ตัวก็มี ชุด2ตัวนี่แยกล่างให้พร้อม สูตรภาพไปปูว่ามันเน้นอยู่ที่ซีซีประสันแล้วอะ ฮะ อ๋อ
นั่นแหละน้อง
ครับ FC ครับ ผู้ใดมักเลขวิ่งเด้อครับเด้อเลขวิ่งเงินล้านของพระธุดงค์ครับ FC ครับผม
ดงบุระ
โอ
ไอ้เพิ่นผ้าแว่ไปนอนอยู่หัน
้ ครับ
ก็ขึ้นมันหาขึ้นหกขึ้น
โอ้ ไปนอนอยู่ปราสาทเมืองต่ำอ่ะ
เนี่ย
โอ้
เขาพนมรุ้งนี่3 ขึ้น
ขึ้นไปนอนทั้งเทิงเลยบ่ปู่
มันมี ศาลาหมอง กุฏรับรองอยู่
โอ้ตะกอนนี่มันบ่ทันมีหยังเนาะเพิ่นปฏิอันนั้นใหม่ๆ
โอ้ย ตลาด อยู่กับหันเลยเดี๋ยวนี้
โอ้
ไอ้เขาพนมรุ้ง
ครับ
ตั้งแต่กี้ว่ามีตลาดเดี๋ยวเขาจะว่า
แม่นครับแตะกอนมันเป็นป่าเป็นหยังพวกผมไปใหม่ๆสมัย
เดี๋ยวนี้มันมีตลาดโอ้ยเจริญนี่หลี
ครับผม สมัย
ออกจากตลาดบัดนี้เฮา นำขึ้นไปพุ่นขึ้นไปหาเขาพนมรุ้ง
โศกมันลำด้วยเป็นเศรษฐีด้วยครับ FC ครับผม